ด้านที่สอง ด้านความรู้ ความสามารถสายงานบริหารการศึกษา ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารและการจัดการศึกษา มีระบบข้อมูลสารสนเทศ และสามารถเชื่อมโยงกับข้อมูลภายในหน่วยงานได้อย่างเป็นระบบ ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน และสามารถสืบค้นได้อย่างรวดเร็ว ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และหลายช่องทาง มีระบบข้อมูลสารบรรณ รับส่งหนังสือราชการ เว็บไซต์ เผยแพร่งานประชาสัมพันธ์ต่างๆ ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการพัฒนาระบบสืบค้นข้อมูล เกี่ยวกับงานทะเบียน มีสื่อนวัตกรรม และคลังเอกสาร ความสามารถในการวางแผนการพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ในการบริหารจัดการการศึกษา ครอบคลุมภารกิจขององค์กร และสอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ วิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล จุดเด่น จุดด้อย โอกาส อุปสรรค และใช้นวัตกรรมเพื่อวางแผน มีการวิเคราะห์สภาพปัญหา ความจำเป็น และความต้องการในปัจจุบัน เพื่อกำหนดเป็นกรอบแนวทางในการพัฒนาการศึกษา โดยสอดคล้องกับภารกิจและนโยบายของสำนักงานกศน ความสามารถในการดำเนินการนำแผนไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม ผู้เข้ารับการประเมินได้มอบนโยบาย และดำเนินการวางแผนไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม ความสามารถในการประสานงาน ระดมทรัพยากร และมีส่วนร่วมการจัดการศึกษา กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน ผู้รับการประเมินได้ปฏิบัติหน้าที่ในบทบาทของนักประสานงาน ระดมทรัพยากร และมีส่วนร่วมการจัดการศึกษา กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ความสามารถในการกำกับ ตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล และนิเทศการปฏิบัติตามแผนงานของสำนักงานกศนจังหวัด ผู้ขอรับการประเมินได้มอบหมายในกลุ่มนิเทศ และประเมินผลการจัดการศึกษา ดำเนินการติดตาม ประเมินผลการจัดกิจกรรมโครงการ การพัฒนาด้านวิชาการ ความสามารถในการพัฒนาด้านวิชาการ ด้านวิชาการ มีการส่งเสริมงานวิจัย และนำผลการวิจัยมาใช้ มีแผนพัฒนางานวิชาการ การจัดเครือข่ายทางวิชาการ และมีการจัดการความรู้อย่างเป็นระบบ มีการนำไปใช้เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งทางวิชาการ ความสามารถในการส่งเสริมการใช้ และพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน มีการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศนจังหวัดสระแก้ว ในการจัดการศึกษากศน.
ประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดลของกศนจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็เป็นการใช้พื้นที่ของตัวเองที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ดินพื้นที่ของชุมชน รวมทั้งการบริหารจัดการเรื่องเวลาของตนเองและของชุมชนเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยมีหลักคิด สี่ หลักด้วยกัน หลักที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการแหล่งกักเก็บน้ำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลักที่สองก็คือในเรื่องของการสร้างแหล่งอาหารให้อุดมสมบูรณ์ที่สุดในพื้นที่ของท่าน ซึ่งแหล่งอาหารเนี่ยก็จะอาจจะเป็นพืชผักต่างๆ หรือว่าจากการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ของท่าน หลักที่สามก็คือการปลูกป่าห้าระดับ หรือว่าการทำพื้นที่ของท่านเนี่ยให้มีความหลากหลาย ที่สี่ก็คือ แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์แหล่งกักเก็บน้ำตลอดจนป่าห้าระดับ หรือพืชผสมผสานเนี่ยเพื่อให้เกิดรายได้
ความสามารถในการส่งเสริมสนับสนุนการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดศูนย์บริการสื่อ นวัตกรรมทางการศึกษา และมีเว็บไซต์ทางด้านวิชาการ ที่ใช้สำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ความสามารถในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา ผู้รับการประเมินได้ส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษา ในการจัดการระบบประกันคุณภาพ เพื่อให้มีมาตรฐาน และพร้อมรับการประเมินคุณภาพการศึกษา จากต้นสังกัด และการประเมินภายนอก การบริหารงานบุคคล ความสามารถในการสรรหา บรรจุ แต่งตั้ง บุคลากรตามหลักธรรมาภิบาล มีข้อมูลสารสนเทศ ด้านบุคลากรที่ถูกต้อง เป็นปัจจุบันและทันสมัย ความสามารถในการพัฒนาบุคลากร ให้ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาบุคลากรตามแผนงาน และมีการติดตามประเมินผล การพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ส่งเสริมให้บุคลากรมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับรางวัลในสาขาต่างๆ มีการให้รางวัล บำเหน็จความชอบ ให้การยกย่องชมเชย เชิดชูเกียรติ การบริหารงบประมาณ การเงิน และทรัพย์สิน ความสามารถในการบริหารการเงิน และงบประมาณ ให้มีประสิทธิภาพ ความสามารถในการบริหารจัดการทรัพย์สินของทางราชการ ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า มีทะเบียนทรัพย์สิน มีการบริหารจัดการทรัพย์สินของทางราชการ ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้ปฏิบัติหน้าที่ในงานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง รวดเร็ว บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดในระดับดียิ่ง ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเอง หนึ่ง มีการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ด้วยการเข้าประชุม อบรมสัมมนา ศึกษาดูงาน ศึกษาเพิ่มเติม หรือวิธีการอื่นๆ มีการศึกษาด้วยตนเอง สอง มีการรวบรวมและประมวลความรู้ในการพัฒนาองค์กรและวิชาชีพ มีการสังเคราะห์ข้อมูลความรู้ จัดเป็นหมวดหมู่ ปรับปรุงให้ทันสมัย รวบรวมองค์ความรู้ที่สำคัญ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา และพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ อย่างน้อย สี่ เรื่อง สาม มีการแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็นในหมู่เพื่อนร่วมงาน เข้าประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ภายในหน่วยงาน ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ของจำนวนกิจกรรมที่หน่วยงานจัด และมีการใช้องค์ความรู้ที่ได้ไปแก้ปัญหาและพัฒนางาน สี่ มีการเผยแพร่องค์ความรู้ภายในและภายนอกหน่วยงาน มีการเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ ห้า ได้รับรางวัลจากต้นสังกัดหรือหน่วยงานอื่น ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ ระดับชาติ ระดับหน่วยงานต้นสังกัด หรือรางวัลจากหน่วยงานอื่น ตั้งแต่ระดับจังหวัดขึ้นไป หก การเป็นสมาชิก หรือการเข้าร่วมกิจกรรมขององค์กรวิชาการ หรือองค์กรวิชาชีพ